สวัสดีครับผมเพื่อนๆวันนี้เราก็จะไปหากุ้งกับชาวกะเหรี่ยงนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเลยครับผม โอเคครับผมเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรามาถึงหนองน้ำแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปหากุ้งกับชาวกะเหรี่ยงอีกแล้วนะครับผม
บอโรโก
ว้าวเนี่ยผมก็ต้องวางกระเป๋าสัมภาระอะไรเรียบร้อยกันนะครับผม ก็เดินตามไปเลย ว่าเราจะได้ไหม นี่นะผมเป็นลำธารนะครับผม ว้าวทางมันชันมากเลยครับผม ว้าว ว้าว ดูครับ น้ำไหลนะครับผมเพื่อนๆว้าว โอ้ มันได้มั้งไหมล่ะครับผม
เรียกหวยวะ
มีแต่หอยอัลโล นี่นะครับผมเพื่อนๆ หอยเชอรี่เยอะมากเลย หอยนี้เราก็เอาไปกินได้ไม่ใช่เหรอ หอยอย่างนั้นเราไม่ได้กุ้งนะครับผมเพื่อน เราก็จะเอา หอยไปนะครับผม
ไปก่อน
ไปเก็บหอย
เก็บหอยดีกว่า
ไปเก็บหอยไปเก็บหอย เก็บหอยไปด้วย อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาหอยก่อนนะครับผม
กุ้งว่ะด้วยมีอะไรเยอะแยะ หอยอ่ะ
เก็บไว้ดิเอาหอยไปด้วยเอาหอยไปด้วยเดี๋ยวเอาไปยำ เนี่ยผมเดี๋ยวเรามาดู อันนี้นะครับผมว่ามันได้มั่งหรือเปล่านะครับ
那么当你现在路上了，妈呀，不让我。
ว้าวไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆว้าวไม่มีอะไรเลยจริงๆโอ้โห
มันหายมั้ง
นี่นะครับผมเพื่อนๆสำหรับวันนี้เราก็เฟลอีกแล้วนะ แต่ว่ามันจะมีตรงนู้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ว่ามันจะได้ไหม ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอเค รอดูเลย ว่าจะได้ไหม ว้าวเพื่อนๆมันมีเปล่าวะ โอ้โห ไม่อยากจะบอกนะครับผมเพื่อนๆ ไม่อยากจะบอกเลยจริงๆว่ามันไม่มีครับผมเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้เรา เฟลอีกแล้วนะครับผมเพื่อนๆมีตรงไหนอีกไหม โห ไม่มีครับผมท่านผู้ชม ว้าว ตรงนั้นล่ะ ไม่ใช่เนาะ ผมไม่มีเลยครับมันเพื่อนๆว้าว เราก็ เก็บหอยก็แล้วกัน วันนี้เราได้หอย แล้วก็เป็น ปลาน้อยๆนะครับผม
ก็มีอยู่
นี่
ไม่มีอยู่
นี่ครับผมปลาอะไรไม่รู้
รู้เลย
ปลากัดนะครับผม
เดี๋ยวท่านเลยยายง แล้วแต่ตอนว่าไหลท่านเลยมาเลย
โอ้ว้าว
ยายงแล้วพอได้เลย
အမှားပါလား
มาแต่ดอง
นี่นะครับผมเขาบอกว่าวันนี้จะจับหอยไปดองนะครับผม
เนี่ยว่ามายายงว่ามาแต่ดองยังมารู้เลย
แล้วจะใส่อะไรอีกเยอะแยะนะฮะ ว้าวดูดูดู
ยายงแล้วพอได้เลย ไอ้น้องวันยาปอนละเลย
အတူတူရတော့
มรตโก
ကမလကိုရ
โอ
มร้กุยอาโนเกเป
ว้า ว
เมรา
เฮ้ย ดูเลยครับเขาดักกุ้งน้ำไหลเขาดักกันอย่างนี้ให้ตายเถอะ
ไปอ่ะ แจ้ง
ว้าว โอเคครับผมเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูว่าเราได้อะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับผมเป็นปลานะครับผม
ปลาอะไรวะมัน
นี่ครับผมปลาอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราจะเอาไปทอดกรอบนะครับผมเพื่อน แล้วก็จะได้หอยประมาณถุงหนึ่งนะครับผมเพื่อนแล้วก็ กุ้งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็จะเอารวมที่นี่นะครับผมเนี่ยฮะ ว้าวกุ้งเรา นี่นะฮะ กุ้งสดๆเลยครับผมเพื่อน นี่กุ้งสดๆเลย ว้า อร่อย ไม่ไหวแล้ว นั่นแหละครับผมเพื่อนเราก็ไม่ได้กุ้งอะครับ ให้ตายเหอะโอ้โห เพื่อนเราเซ็งมากเลยอะ โอ้โหดูดิ โอ้ให้ตายเหอะเรามาจับกุ้งแต่เราชอบหอย เราจึงได้หอยเข้าไปนะครับผมเพื่อนโอ้โห โอเควันนี้เราได้แค่หอยครับผมเพื่อน ให้ตายสิเราจะทำอะไรกินดีอ่ะหอยเยอะมากเลยครับผมเพื่อนๆก็เป็นกุ้งนะครับผมไอ้ที่เราไปเมื่อกี้นะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็นี่ฮะเรากำลังแยกอยู่นะครับผมเพื่อนเมื่อกี้ที่เราไปหากุ้งกันนะครับผมในนี้อีกเยอะเลยนะครับผม โอเคเมื่อกี้ก็นึกว่าจะไม่ได้ก็ได้อยู่นะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผมเพื่อนๆคือเราไม่ได้กุ้งนะเรามาดักหอยแต่เราไม่ได้กุ้งเฮ้ยเรามาดักกุ้งแต่เราไม่ได้หอย นั่นแหละครับอะไรประมาณนี้นะผมโอเคสำหรับความเฟลในวันนี้นะครับผมถ้าชอบใจคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีก่อนครับผมชาวกะเหรี่ยงเฮ้ยสวัสดีนะเว้ย เฮ้ยสวัสดีหน่อยบ๊ายบายหน่อยไปแล้ว อ๋อ โอเค บ๊ายบายโอ้ โห